มากันที่มวยรายการนัดยิ่งใหญ่ที่ประเทศญี่ปุ่นเนาะก็จะชกกันเย็นเย็นวันนี้และวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้ก็เป็นการชิงแชมป์โลก สาม คู่อย่างที่ผมได้ทำไปในหลาย ๆ คลิป ก็มาดูราคาต่อรองแล้วก็แววว่าใครจะชนะกันสักหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับ สาม คู่มวยในรายการวันนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องพักยกสองสี่ แอท พี วาย ยี่สิบสี่ ก็คู่เอกของนำรายการเนี่ยก็เป็นการชิงแชมป์โลกของเคนชิโร่เทเรจิกับทางด้านนักชก จากประเทศสหรัฐอเมริกาชื่อ ริคาโดซานโดบัน ตอนแรกผมเข้าใจว่าเม็กซิโกนะคู่นี้ก็ ทางด้านเคนชิโร่เทเรจิเนี่ยก็ขี่กว่าค่อนข้างเยอะเนาะก็เป็นต่อในในในเรื่องของอัตราการต่อรองเนี่ยเป็นต่ออยู่ประมาณ ห้าหนึ่ง ก็ดูทรงแล้วก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าเคนชิโร่ก็ ฝีไม้ลายมือก็ค่อนข้างจัดจ้านนะยิ่งยิ่งขยับพิกัดขึ้นมาก็เหมือนกับว่าไม่ต้องคุมน้ำหนักเยอะอะไรเยอะก็ยิ่งต่อยดีอะไรประมาณนี้ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาสำหรับคู่เอก คือเคนชิโร่เทเรจิป้องกันแชมป์โลกสองสถาบันในรุ่นหนึ่งร้อยสองปอนด์กับนักชกอเมริกาเนี่ยก็น่าจะหายห่วงก็น่าจะเป็นไปตามที่ เซียนฟันธงก็คือเคนชิโร่เทเรจิมีโอกาสชนะอยู่ที่ประมาณ ห้าหนึ่ง ครับ ส่วนคู่รองของรายการเนี่ยเป็นการชิงแชมป์โลก ครั้งที่สามของไดโกฮิกะในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เนาะ ก็ครั้งนี้น่าจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายแหละเจอกับทางด้านอันโตนิโอวากัสเจ้าของตำแหน่งชาวสหรัฐอเมริกาก็คู่นี้ดูจากรูปร่างส่วนทรงแล้วเนี่ยทางด้านไดโกฮิกะดูจะบางกว่าค่อนข้างเยอะนะเออดูค่อนข้างจะบางกว่าส่วนสถิติการชกนี่ก็ผมเข้าไปส่องมาทางด้านไดโกฮิกะชกมา ยี่สิบกว่าครั้งแต่ว่าทางด้านอันโตนิโอวากัสชกมาสิบ สิบแปด สิบเก้า ครั้งก็สถิติการชกก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกันแต่ว่าคู่นี้เขาให้ทางฝั่งแชมป์โลกก็คือทางด้านอันโตนิโอวากัสเป็นต่ออยู่ราวๆสัก ห้าสามเออประมาณ ห้าสาม ราคาก็ไม่ได้ห่างอะไรกันมากมายแต่ว่าก็ นั่นแหละครับคู่นี้ก็ดูทรงแล้วไดโกฮิกะจะต้านความใหญ่ได้หรือเปล่าเออก็ต้องรอลุ้นกันครั้งนี้ก็น่าจะเป็นการชิงแชมป์โลกครั้งสุดท้ายของเจ้าตัวแล้วในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ก่อนหน้านี้ก็ ชิงกับทั้งทาเคอิแล้วก็เซยะซูซูมิแต่ว่าก็ไม่สำเร็จสักทีก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามในรุ่นหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ก็ลุ้นแล้วกันว่าจะทำได้หรือไม่คู่นี้อัตราต่อรองไม่ได้ห่างกันมากแต่ว่า ดูทรงแล้วอันโตนิโอวากัสนักชกจากอเมริกาเจ้าของตำแหน่งน่าจะเบียดไปเบียดมาแล้วก็เอาชนะคะแนนไปได้ครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ที่เป็นการชิงแชมป์โลกก็คือคู่ของอีริกโรซาปาเชโกกับทางด้าน เคียวสเกะทากามิก็เป็นมวยหน้าใหม่ทั้งคู่เนาะคู่นี้ก็จะชิงแชมป์โลกกันในรุ่น หนึ่งร้อยแปด ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี เอ คู่นี้อัตราต่อรองเอ่อไม่ห่างกันมากเป็นทางด้านอีริกโรซาปาเชโกเนี่ยเป็นต่ออยู่ราวๆ สามสอง ก็คืออัตราไม่ค่อยห่างกันมากแต่ว่าคู่นี้ทางญี่ปุ่นดูว่าจะได้สูงยาวกว่านะสถิติการชกก็ดูว่าจะค่อนข้างใกล้เคียงอีริกโรซาปาเชโกก็ชกมา รู้สึกว่าจะพึ่งแค่สิบครั้งมั้งส่วนทางด้าน เคียวสเกะทากามิเนี่ยก็ชกมาก็ก็สถิติการชกก็ใกล้เคียงกันรู้สึกว่าจะยังไม่ถึงสิบครั้งด้วยซ้ำก็ถือว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจมีโอกาสพลิกได้ถึงแม้ว่าอีริกโรซาปาเชโกจะต่ออยู่ประมาณ สามสอง แต่ราคามันก็ไม่ได้ห่างกันมากก็มีโอกาสพลิกได้นะเพราะว่า ไฟเนี้ยญี่ปุ่นตัวเนี้ยเคียวสเกะทากามิเนี่ยก็ดูว่าจะได้สูงยาวกว่าทางด้านอีริกโรซาปาเชโกอยู่อยู่เป็นช่วงเลยนะเออก็คือสูงกว่าดูจากรูปร่างนี้น่าจะสูงกว่าประมาณ หกเจ็ด เซนนะเออโดยประมาณนะดูจากสายตาเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่ที่มีโอกาสพลิกล็อกได้แต่ว่าก็นั่นแหละครับอีริกโรซาปาเชโกเป็นฝ่ายต่อแต่คู่นี้ก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะมีพลิกล็อกญี่ปุ่นแย่งแชมป์โลกมาครองได้ครับ